มามามา ดาวหนึ่ง เฮ้ย ดาวไม่มีใครชุบเพื่อนเลยเหรอเอาดี <laughs> ดาว ดาว ร้อยสิบ ดาว ร้อยห้าสิบ ดาว มาดิโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่พี่ครั้งนะครับพี่ซิกนะครับก็วันนี้พี่ก็จะมารีวิวชุดใหม่นะครับซึ่งมันยังไม่เข้าเซิร์ฟนะคนดูก็จะเป็นชุดอะไรนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับปะชุดใหม่ที่ว่าก็มันเป็นชุดนี้นะครับก็เป็นเซต Blackgod นะคนดูนี่เป็นเซตนี้เลยซึ่งคนดูอาจจะถามว่าพี่ได้มาได้ไงนะครับก็พี่เป็น creator นะครับก็เลยได้สำหรับชุดเซ็ตก็ประมาณนี้นะคนดูคิดว่าเท่ไหมแต่มันยังไม่เข้ามาให้สุ่มนะครับไว้ถ้ามันเข้ามาให้สุ่มเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะคนดูก็ชุดมันก็ประมาณนี้เลยเท่ๆเฟี้ยวๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันใน rank ดีกว่านะครับว่าใส่เต็มเซ็ตแล้วเล่น rank สี่สี่มันจะเป็นไงนะคนดูก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าชุดเต็มในแรงแบบนี้จะเท่หรือเปล่านะครับก็ไปดูกันเลยโอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เราก็เจอตึงเลยนะคนดูโอ้เจอแบบตีดันงานอ่ะคนดูคิดไงอ่ะอันนี้พี่ก็สุ่มแชทโลกมานะครับตอนกลางคืนเจอตีดันงานเยอะนะคนดู จับไปก่อนหนึ่งหัว ครับฮะ โอ้โดน อุ้ย อุ้ยเพื่อนคมจัดเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว สวยแล้วเพื่อนให้คมจัด เอาดีอันนี้เราก็จะเล่นเป็นสกานะครับพี่จะไม่เล่นสไนนะถ้าเจอคนดูคิดว่าไงชุดมันเท่ไหมนี่ ใส่เต็มเซตแล้วก็แรงก็ประมาณนี้นะครับ โอ้เท่มาก พี่บอกเลยว่าพี่โคตรชอบทรงผม ทรงผมยังหล่อจริง ชอบทรงผมกับหน้ากากหน้ากากก็เท่นะ มันมีหน้ากากเลย แล้วก็ไอเนี่ยที่เพ้นหน้า ดวงตา เฮ้ยไม่โดนวะ ไม่โดน ดาวหนึ่ง เฮ้ยยิงไม่โดน ดาว เฮ้ย อันยาง ใจเย็น โบใจเย็นโบ โอ้โห เขาโดดขึ้นมายิงเลยว่ะ ก็สำหรับเซตนี้มันก็มีในส่วนของไอ้นี่ด้วยนะคนดู ส่วนของตัวของผู้หญิงนะ จริง แต่พี่ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงนะพี่เลยไม่ได้ใส่นะให้ดู ตัวผู้หญิงก็สวยเหมือนกัน ก็ถ้ามันเข้ามาแล้วก็ไปจัดกันได้นะคนดู สำหรับใครที่มีก่อนก็มันจะมีคนไปงานเกมนะครับมันจะได้โค้ดมาใส่นะ มันก็จะได้ก่อน แต่พี่ไม่ได้ไป ได้จีมส่งมาให้ลองใส่อ่ะแล้วก็มารีวิวเลยละกัน ดาว ดาวมาดิ ตีนี้เหมือนเขาจะ stream อยู่มั้งถ้าจะไม่ น่าจะ stream อยู่ เชิงสี่สี่พี่ว่าไม่ค่อยเก่งนะครับพี่เล่นมัวมัวตัวตัวของพี่นี่ พี่จะอยากยืนตรงไหนพี่ก็ยืน มันดู <laughs> มันยังมีคนอยากให้พี่สอน เฮ้ย เฮ้ย ดาว อันนี้ ดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้ว ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ พูดกับใครวะไม่ เพื่อน เพื่อนไม่ได้เปิดไมค์ คือเรายิงดาวเราต้องรีบซ้ำนะครับถ้าเจอที่ตึง พอเดี๋ยวเขาจะแบบ วิ่งฉุบกันได้ เขาซ้อนกันดีอ่ะ ที่ตึง ยิ่งเป็นที่ตัวดันงานแบบยิ่งซ้อนดีอ่ะ โอ๊ยนั่นไงเห็นปะ เขาจะแบบดักอ่ะเขาจะรู้มุมดักอ่ะคนดู พี่อาจจะไม่ค่อยพูดนะคนดูเพราะพี่กำลังจริงจัง gaming เข้าสู่โหมดจริงจัง gaming นะบัดนี้ ครับ อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เกือบ เกือบตุย ครับ ครับอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนเลยโดนเลย มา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  เขาปาระเบิดไม่โดนหรอก แต่อันนี้โดน <laughs> โอ้ยโดนว่ะถ้าพลิกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเกมนะ <laughs> เพราะพี่จะเล่นให้ขั้นต่ำสองเกมเลยถ้าซีเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินนะครับก็เอฟเฟกต์มันก็สวยนะ ตามจริง โอ้ยขับไปก่อน ไม่งั้นหัวหลุด ระวัง บนบ้านนี้ โอ้ยโดน เพื่อนเราโดนแล้ว บ้านนี้มี รอเขาวิ่ง แต่อยู่ที่ว่าเขาจะวิ่งหรือเปล่า อุ้ยเพื่อนเราดาวหมดเลย ไม่ดาว ไม่ดาว โอ้โหไม่ดาว ไม่โดนหัวเลย โอ้โดนว่ะโอ้แต่เราก็ เอ็ม วี ก็เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันเลยดีกว่านะครับไปไปดูกันเลยโอเคผมเราก็มาอยู่ในตาที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาตานี้พอได้ว่ะคนดูตานี้ไม่ค่อยตึงมากไม่เจอที่ตึงเฮ้ย ไม่โดนเลย โอ้ย เอาดีเพื่อนผมจัง อุ้ยโอ้โดน เราโดนได้ไงวะ มามาเราก็จะเป็นเล่นเป็นสกานะครับสกาคู่ใจเลยเพื่อนคู่ซีเลยคือเราเล่นทีไรเราวินร้อยตลอดยกเว้นตามเมื่อกี้ตามเมื่อกี้มันตึงเกิน <laughs> มามามา ดาวหนึ่ง เฮ้ย ดาว มาดิดาวสองแล้ว มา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  คมจ่า คนดูอาจจะถามว่าทำไมพี่ซิกคมจังอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ เอาตามจริงพี่ก็ไม่ได้คมอะไรนะคนดู <laughs> พี่ก็เล่นธรรมดาของพี่นี่ละ โอ้ยไม่มีใครชุบเพื่อนเลยเหรอเอาดี <laughs> ดาว ให้แดงๆอ่ะคือไม่มีใครรักเพื่อนเลยดิเอาดี ในบ้านใช่ไหมก็ ตรงนี้ตัวนึง ตรงนี้ ไม่ดาว โอ้โหโดนขออนุญาตเอาจริงเลยละกัน ไม่ติดเล่นแล้ว ติดเล่นทีไรแพ้ตลอด แพ้ทุกที <coughs> อุ้ยเจ็บนั้นอะเจ็บนั้นอะ บอกเลยว่าเจ็บจัด เฮ้ยฮะ เอาดี บักนี่โคตรคม ดูดิ ไม่ใช่และไม่ใช่และบักศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่มันแบบแปลกๆนะมันมีกลิ่นตุตุนะบักนี่บักนี่มันกลิ่นตุตุจริงใครอยากชนะซื้อสไน สงสัยไม่มีใครอยากชนะ มันเล่น <laughs> มันเล่นแต่ชาร์จกันเลยคุณดู <laughs> ว่าได้มีใครซื้อสไนให้พี่เลยเหรอ ทำได้ยังไง ร้อยสิบ ร้อยสิบ ถึงมันอาจจะใช่อยู่ เราแค่ฟุ้งไปเอง ร้อยสิบ ดาวมาดิ คมเกินไปหรือเปล่าครับ ฮะ ไม่ใช่เอ้ยชุบได้นะชุบได้นะโอ้เพื่อนไม่เหลียวแลหลังเราเลยโอ้ มาว่ะ โอ้อย่างน้อยก็มีคนแลหลังโอ้อย่างน้อยก็มีคนแลเราอะ เมื่อกี้ไม่มีใครแลเลยอะคิดว่าไงอะ มันวิ่งจูดไปเลยอะ ปล่อยเรานอนเอ้งเม่งเนี่ย ไม่ไหน หมดแล้วเหรอ <laughs> แสดงว่าท่านทำอะไร ยิงไปตัวเดียวอีก เราจะไม่ลีลาล่ำลีล่ำยาไนแล้ว <laughs> ลิ้นพัน <laughs> โอ้ยเสียงลูกซองนี้มันดังเทียวะไม่ชอบเลยบักลูกซองอันนี้ แรงก็แรงเสียงก็ดัง แม่งปุ่งปากปุ่งปากอยู่นั่น แต่มันไม่โผล่ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแปลกๆ โอ้ยสไนสับไม่ออก คือเพื่อนมันไม่เห็นไง ไม่เกี่ยว มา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  ซื้อเลย ซื้อไปแล้ว เพื่อนจะยัดดุเลยดิเอาดี ไอพอหมดนะไอพอหมดนะ มาดิเจาะหมดอ่ะ ไม่สนไอวอใครด้วยเจาะหมด เจ็บ เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง นี่ลงมาแล้วอ่ะ ฐานเราตรงนี้จะอยู่ไม่ได้แล้ว เราตั้งไอวอลใหม่เลย ร้อยสิบ ดาว ร้อยห้าสิบ ดาว โอ้ต้องถึงมือพี่เหรอ เอาดี มาดิ โอ้ คือต้องให้ถึงมือตลอด โอ้ ทำได้ไง คือต้องให้ถึงมือเราตลอดดูดิ โอ้ก็ล่อไปเจ็ดคิวนะคนดูก็ โอ้ ตึงมืออยู่อ่ะตีนี่ โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไปแล้วเจอกันครับเจอกันเจอกัน